ตั้งใจ๋จะดีว่าปี๋นี้จะเข้าพรรษา งดเหล้าสุราตั้งหน้าตั้งต๋าเข้าวัดทำบุญ ตั้งใจ๋ไว้แล้ว ใผว่าจาใดก็ตึงบ่สน ประกาศหื้อฮู้ตึงตำบลจะของดเหล้าเข้าพรรษา ใผจวนกิ๋นเหล้าตึงเอิ้นบอกเขาว่าเฮาบ่กิ๋น วันพระวันศีลกำคันสลุงเข้าวัดฟังธรรม นั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนตึงวัน ธรรมะนำใจ๋เบิกบาน ลุกเจ๊าเยียะก๋านสมองโปร่งใส นั่งนับเวลาผ่านไปได้สี่ศีล ผ่อปฏิทิน โคกก๋ำลังได้เดือนป๋าย ยังเมินแต่ว่าเอาใดดีหา ใจ๋เริ่มหวั่นไหว ลู่จะเป๋นเมื่อยเป๋นไข้ จ๋ามๆ ไอๆ ใจ๋สั่นวิววิว อู้แล้วเปื้อนกะติ้วเหล้าย่างก๋าย เฮาอยู่บ่ได้กะก้าย บ่ฮู้จะเยียะหยัง ลองเข้าไปนั่งในวงตวยเขาผ่อสักกำ เปื้อนฝูงกั๋นทั้งนั้นนั่งอู้ตวยกั๋น แก้ง่อมแก้เหงา แจกเหล้ากั๋นรอบวง เฮาหันกะส้มปาก แต่ต้องหักห้ามหัวใจ๋ไว้หื้อได้ อู้ไปอู้มาฮู้ตั๋วแหมกำกะปัดเหล้าไปแก้วป๋าย คิงเขากะได้บ่ห้ามหาไว้เลยสักคน ต๋ายจ้างเต๊อะบ่า พรรสงพรรษาสีท่าบ่าผด มานั่งจดเหล้าตวยเขาเหียแล้วหื้อเยียะจาใด รอบนี้บ่ต้า พรรษาหน้าว่ากั๋นแหมใหม่ แคนเซิลตุ๊ลุงตังออนไลน์ แล้วขอสายเหล้านำๆ สักกำ